สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้าง
ยังสบายดีครับผม วันนี้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่ได้มางานมายานะครับ บอกเลยว่าวันนี้พวกเราก็มีชื่อเสนอเข้าชิงรางวัลด้วยก็ขอบคุณทางมายามากๆเลยนะครับ แล้วก็หวังว่าวันนี้ทุกคนจะ happy แล้วกัน แล้วก็พวกเราก็ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับรางวัลทุกๆท่านล่วงหน้าแล้วกันครับ
เรียกได้ว่าเป็นบอยกรุ๊ปอันดับหนึ่งของประเทศได้ยังคะ
โอ้จริง ๆ ยังพูดคำนั้นไม่ได้หรอกครับ จริงๆพวกเราก็ยังคงเป็นน้องใหม่อยู่นะครับ แล้วก็เดบิวต์มาแค่1 ขวบนิดๆเองนะครับ ใช่หนทางอีกยาวไกลครับ
แต่ว่าหนึ่งขวบพวกคุณก็กำลังจะมีคอนเสิร์ตแล้วนะ
อ๋อใช่จริง ๆ อันนี้ที่เกิดขึ้นได้ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเราด้วยครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนด้วยที่คอยเสนอข่าวพวกเราตลอดนะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆด้วยครับผมที่ทำให้ครอบครัวพวกเราใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับผมจนสามารถแบบว่าเริ่มจัดคอนได้เล็กๆน้อยๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
งั้นขอถามความรู้สึกแต่ละคนหน่อยจ้ะวันนั้นเด็กที่อยู่ในรายการจนวันนี้เรามาเป็น PROXIE แล้วกำลังจะมีคอนเสิร์ตแล้ว แต่ละคนรู้สึกยังไงเอาเริ่มจากกรก่อน
อ่ะเริ่มจากกรก่อนมา
ครับถ้าให้เปรียบเทียบเป็นรูปธรรมนะครับ ก็รู้สึกว่า ตอนเนี้ยก่อนตื่นเต้นแล้วก็เหมือนแบบฟิตร่างกายเหมือนกับตอนที่เราเตรียมตัวเวทีเดบิวต์ของพวกเราเลย ก็คือมันมีความตื่นเต้นแบบเดียวกันที่เราจะได้ ออกมาทำอะไรใหม่ๆครับแล้วก็ได้เจอกับ USER ทุกๆคนที่อาจจะแบบเตรียมสนับสนุนเราแล้วก็เตรียมดูโชว์ของพวกเรามากๆแล้วพวกเราก็จะตั้งใจออกสุดๆเลยครับผม
เอาวิกเตอร์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ผมก็ตื่นเต้นสำหรับคอนเสิร์ตนี้มากๆครับผม แล้วก็พยายามจะทำเต็มที่ครับ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy คอนเสิร์ตแล้วครับ เจอกันที่คอนเสิร์ตครับ
พี่คิมมาเป็นยังไงบ้าง
มาผมถือให้
ครับก็สำหรับคิมนะครับก็ไม่คิดไม่ฝันเลยครับว่าวันที่จะพวกเราได้มีคอนเสิร์ตเดี่ยวเนี่ยจะมาได้ถึงเร็วขนาดนี้ครับก็ต้องก่อนอื่นเลยก็ต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่คอย support พวกเราเป็นอย่างดีนะครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในวงเองด้วยรวมไปถึงพี่ๆทีมงานแล้วก็หลังบ้านรวมไปถึงผู้บริหารนะครับผู้ใหญ่ทุกคนเลยครับที่ทำให้เรามีวันนี้ครับก็ตื่นเต้นนะครับแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอนเสิร์ตครับ
เดี๋ยวขอปิดท้ายด้วยพี่การอามาชมคุณก่อน
อ๋อผมเป็นสุดท้ายเลยเหรอครับ
ครับผมก็จริงๆ กุลรู้สึกว่าเป็นการเติบโตของพวกเรา PROXIE ที่ แบบว่ารวดเร็วมากครับผมแล้วก็จริงๆพวกเราก็ค่อนข้างอยากจะมีอัลบั้มหรือคอนเสิร์ตเองมาตั้งนานแล้วครับผมก็ในวันนี้ก็มาถึงแล้วก็รู้สึกอยากขอบคุณพวกเราก่อนเลยว่าขอบคุณที่พวกเรายังสู้ไปด้วยกันแล้วก็ จะสู้กันไปเรื่อยๆครับผมแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนรวมถึงพี่ๆสื่อทุกท่านรวมถึงผู้ใหญ่ทุกคนที่เห็นอะไรในตัวพวกเราครับผมก็ฝากติดตามคอนเสิร์ตพวกเราด้วยครับบอกเลยว่าต้องมีอะไรพิเศษให้ทุกคนรอติดตามแน่นอนครับ
ลีล่ะคะ
ครับคำถามคือรู้สึกยังไง ขอ
ตั้งแต่ตอน PROXIE ออก
รู้สึกตั้งแต่แรกจนถึงตอนนี้รู้สึกไง
PROXIE ตอนเด็กตอนนู้นจนมาถึงตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
อ๋อรู้สึกไงใช่ไหมครับองนี้รู้สึกขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณทั้งผู้ใหญ่ในค่ายเพื่อนๆแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนศิลปินทุกๆท่านที่ สนับสนุนเพลงของเรานะครับแล้วก็สนับสนุนอุตสาหกรรมของ T-pop นะครับผมคือ การที่สนับสนุนเพลงเราอะ ก็แบบ ช่วยกันแบบผลักดันอุตสาหกรรมนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณทุกคนมากแล้วก็ขอบคุณที่ทำให้แบบว่าเรามีคอนเสิร์ตขึ้นมาแบบนี้ครับผมก็หวังว่าในอนาคตเราจะแบบผลิตผลงานออกมาดีๆครับผมแล้วก็จะตั้งใจมากขึ้นครับครับ
จริง ๆ แล้วน้องๆ5คนก็พูดกันแล้วนะ จริงๆผมก็ก๊อปปี้ของน้องๆพูดเลยก็ได้ครับ ก็รู้สึกดีใจนะครับ ก็รู้สึกว่าจริงๆแล้ว1ปีที่ผ่านมา PROXIE ก็เติบโตขึ้นกว่าเดิมค่อนข้างพอสมควรนะครับ ทั้งในเรื่องประสบการณ์ด้วย แล้วก็ skill ด้านต่างๆ แต่ก็รู้สึกว่าอันนี้ก็เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นหนึ่งเท่านั้นนะครับหนทางข้างหน้าหรือว่าความฝันที่พวกเรามีเป้าหมายวางร่วมกันไว้เนี่ยยังคงอีกยาวไกลนะครับก็อยากให้ทุกคนนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้พวกเรา PROXIE ด้วยแล้วก็อยากให้ทุกๆคนนะครับช่วยกัน support วงการอุตสาหกรรม T-Pop ของพวกเราด้วยนะครับอยากให้แบบว่าไปได้ไกลกว่านี้อยากให้แบบไปถึงเอเชียหรือว่าระดับโลกเลยนะครับยังไงก็ขอให้ร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับผมสนับสนุนผลงานของศิลปินคนไทยนะครับเพราะว่าเชื่อว่าคนไทยมีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอนครับ
อ่ะจากที่กระแสออกมามีหลาย ๆ คนก็พูดว่าแบบว่าคอนเทนต์มันเล็กไปเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าต้องมีรือบสองอะไรอย่างงี้ไหม
อ ม
เอา
จริงๆยังไงน้อง
จริงๆครับ กลัวกลัวก่อนกลัวขายบัตรไม่หมดด้วยซ้ำครับใช่ครับ
ใช่จริงๆเราแอบกลัวนะครับ
แต่ว่าเราเห็นมีใครแบบแอบแบบรับจองบัตรด้วยใช่เหรอ
อ๋อเรียกได้ว่าแอบปล่อยบัตรดีกว่าครับล้อเล่นแล้วครับจริงๆก่อนแซวเล่นๆแบบว่าเดี๋ยวต้องรอติดตามทาง Official กันดีกว่าครับทั้งเรื่องผังคอนเสิร์ตแล้วก็ตั๋วคอนเสิร์ตราคาต่างๆจริงๆก็ไม่มีบัตร
นึกว่าเดี๋ยวต้องรอติดตามกรอีกรอบ
อ๋อว่าก่อนจะหาบัตรมาให้ยังไง
<laughs> ก็จะหามาให้ยังไง
จริงๆก็ไม่มีบัตรแต่ว่า
<laughs> ไม่ใช
หยอก
ก่ อนจะขายแท่งไฟด้วยนะพี่เห็น
อ๋อแท่งไฟด้วยใช่ไหมครับ
ก่อนคุณจะเอาทุกอย่างไม่ได้นะ
คือข้าวยากหมากแพงนะพี่เอาจริง
โอ้โหอะไรกันเนี่ย
อ่ะถามเลยสิถ้าสมมติว่าบัตรหมดภายในแบบไม่กี่ชั่วโมงอย่างเงี้ย
กินมา
PROXIE จะมีแก้บนยังไงบ้างไหม PROXIE ก็เก่งเรื่องนี้อยู่นะเรื่องการบนอะไรนะ
โอ้จริงๆต้องบอกก่อนว่าตอนนี้เรายังอาจจะยังไม่ได้บนอะไรนะครับตอนนี้ใช่ก็ปล่อยให้มันไปก่อนครับแต่ว่าไม่แน่ว่าถ้าบัตรหมดเร็วเนี่ยนั่นอาจจะเป็นสัญญาณนั่นหมายความว่า เราก็อาจจะ มีอะไรสักอย่างออกมาเซอร์ไพรส์ทุกคนก็ได้ครับ
มี ต้องรอติดตามนะครับ
งั้นก็ต้อง spoil แล้วให้แฟนๆแบบว่าช่วยกันกดบัตรด้วย
จริงๆเราไม่อยาก spoil แล้วกันขออนุญาตอวยพรแล้วกันครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับสาธุ99ขอให้ได้ขอให้โดนบัตรที่นั่งโซนใดก็แล้วแต่ขอให้ได้เข้าตะกร้าแล้วเราเจอกันที่คอนเสิร์ตนะครับ
ทุกคนสาธุ
แล้วไปดูคอนก็ต้องมีแท่งไฟด้วยฝากบอกแฟนๆเดี๋ยวมีแท่งไฟ
จริงๆก็อย่างที่บอกนะครับเราก็จะมีทั้งอัลบั้มนะครับมีทั้งแท่งไฟแล้วก็คอนเสิร์ตนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยเรายังไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าอะไรจะมาก่อนมาหลังก็ขอให้ติด่ตาม
ใช
Official ไว้ให้ดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดวันที่เขาลงขายปุ๊บปั๊บเราจะได้กดทันท่วงทีเราจะได้แบบกดก่อนได้ก่อนอะไรอย่างนี้หรือเปล่าก็ต้องรอติดตามนะครับ
จะได้กดปั๊บปุ๊บ <laughs> กดหลังก็ได้
ได้ก็ได้หมด
อยากให้ได้ทุกคนอยากให้ได้ทุกคนฮะ
แต่
อ่ะสุดท้ายก็ยังรับจองบัตรอยู่ปะคะ
สุดท้ายนะครับก็อยากจะให้ทุกคนติดตามทาง Official ไว้ดีๆนะครับไม่ใช่แค่เรื่องบัตรครับทั้งเรื่องอัลบั้มแรกของพวกเรานะครับทั้งเรื่อง
แท่งไฟ
ต่างๆแท่งไฟต่างๆหรือว่า
ตารางงาน
ข่าวสาร
คอนเสิร์ตข่าวสารต่างๆหรือว่าผลงานใหม่ๆของ PROXIE นะครับพวกเราก็ตั้งใจพวกนี้ก็เจอกันทุกวันครับก็อยากจะให้ทุกๆคนรอติดตามกันจริงๆนะครับแล้วก็หวังว่าไม่ว่าเราจะตั้งใจปล่อยผลงานอะไรออกไปก็ทุกๆคนจะชอบกันครับ
ถูกต้อง
สุดท้ายให้โชกุนกับอองลีฝากบอกแฟนๆหน่อยสิให้กำลังใจแฟนๆที่กำลังจะกด
ครับผม ก็จริงๆ พี่กันอาจจะเคยลงคาถาไปแล้วเนาะใน IG Story ของ PROXIE Official ว่าเป็นคาถาให้กดบัตรได้ครับผมก็จริงๆคุณอยากให้ทุกคนได้มาเจอกันกับพวกเรา PROXIE ในคอนเสิร์ตนะครับก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนก็ขออวยพรให้ทุกคนกดบัตรทันนะครับผมพวกเราก็เป็นกำลังใจให้อยู่ตรงนี้ครับผมเพราะว่า อาจจะมีหนึ่งในนั้นจะเป็นแบบคุณแม่คุณอาจจะกดแย่งกับทุกคนด้วยก็ได้ต้องรอดูครับผม เอ๊ะ
ใช่ค่ะ
เอ๊ะ
ครับก็ที่จริงทุกคนก็พูดกันหมดแล้วแหละก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันครับผมขอให้วันที่กดบัตรได้เน็ตลื่นปื๊ดนะครับเว็บไม่ล่มนะครับผมแล้วก็กดกัน หลาย ๆ เครื่องนะครับ จะได้ไม่กระตุกนะครับ สู้ๆครับ
ขออีกหนึ่งประโยคน้องเล็กหน่อยสิ USER จ๋ามาหา Victor หน่อยสิ
นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการกดบัตรนะครับ ก็ขอให้กดบัตรให้ได้นะครับ แล้วก็ หวังว่า จะได้เจอกันวันคอนเสิร์ตครับ ขอบคุณครับ